ตื่นเต้นมากๆครับ มั่นใจว่าจะเป็นประโยชน์มาก อยากให้ฟังให้จบนะครับ เอาสารภาพแบบสั้นๆก่อนนะ คือผมคิดค้นมานานว่าทำยังไงนะ ตนเองสังคม ชาติบ้านเมืองโลกสายพันธุ์มนุษย์เนี่ยถึงจะดีขึ้น แล้วก็มาเจอคำว่าทีมพิเศษ จากนั้นก็มาจริงจังเรื่องทีมพิเศษ หาจุดที่ง่ายที่สุด ก็ไปเจออยู่ 3 คำนะครับ ถ้าใครมากระจ่าง 3 คำนี้ แล้วไปทำจริง ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่ง ก็คือวันแรกๆมันไม่เก่งหรอก แต่วันต่อๆไปจะเก่งยิ่งขึ้น ก็คือคำว่ากิจกรรม เคยคุ้นและการพัฒนา ยกตัวอย่างง่ายครับ พวกเราที่เราอาจจะฟังวิดีโอมาบ้างนะครับนำคำตอบที่ใช่มาคุยกัน มาจดมานึกร่วมกัน นั่นแหละครับคือกิจกรรม แต่ต่อไปเนี่ยกิจกรรมมันอาจจะขยายเป็นกิจการ ขยายเป็นกลุ่มเป็นพวกพ้องเป็นชุมชนนะครับ เป็นเกมเป็นสิ่งที่เราทำร่วมกันอ่ะก็คือเกมก็คือเราเกิดมาเราทำงานเราใช้ชีวิต ผมมองว่าเป็นลักษณะของเกมชีวิต การที่เรามาร่วมพัฒนากิจกรรมต่างๆ เคยได้ยินคำว่ากิจกรรมการงานสร้างคนไหมครับ นั่นแหละนะครับ เราจะพาชีวิตของเราเนี่ยไปผ่านกิจกรรมระดับใดก็ได้ ดีน้อยดีมาก หรือเสียหายก็ได้นะครับ อันนี้ต้องไปลงรายละเอียดกันนะครับ มาเกริ่นให้ฟังนะครับ จากนั้นครับ เคยคุ้นทำวันแรกไม่เก่งหรอก แต่การที่เราไปทำกิจกรรม พร้อมกับเราสังเกตหน่อย ตรวจสอบหน่อย ดูให้เห็นข้อแตกต่าง เรารู้ว่าเราจะทำไปเพื่อรางวัล กิจกรรมอะไรล่ะที่เราจะทำนะครับ กิจกรรมคืออะไร ก็คือการที่เราเดิน เดินไปเฉยๆเนี่ย กับการที่เราเดินแล้วเรากำหนดว่าเราจะเดินอย่างมีคุณภาพ ผมเรียกว่าการที่เรากำหนดให้มีคุณภาพนั้นคือกิจกรรม อย่างหน่วยงานของเราเนี่ยเรามาคุยกัน เรามาตรวจสอบไปถึงจุดที่จะกลายเป็นผังงานทีมงาน ผังพัฒนาทีมพัฒนา ผังพิเศษและทีมพิเศษ ร่วมกันแบบดีๆเนี่ยนะครับ อันนี้แหละนะครับ ผมก็มาพูดนะครับเผื่อจะมีใครมาสนใจว่าเรามาลงรายละเอียดในเรื่องของ3คำนี้ด้วยกัน แล้วนำไปสู่การสร้างสรรค์ ก็คนเรามีกิจกรรมร่วมกันได้ เรามีกิจการร่วมกันได้ เราเป็นชุมชนเป็นกลุ่มเป็นสังคมเป็นโครงข่ายนะครับ เป็นวิถีร่วมกันได้ของพวกเรา มันสร้างขึ้นมาได้ไง เราจะสร้างความเกลียดขึ้นมาก็ได้ แต่เราจะไปสร้างความจริงใจ ความรัก ความรู้สึกดี และการทำดีต่อตนเอง ต่อกันเอง เราทำให้จากจุดที่มันไม่ดีนักนะครับ พัฒนาต่อไปเรื่อย จนถึงจุดที่มันติดเครื่องได้นะครับ อยากให้เห็นทั้งหมดว่ามันเป็นรางวัล ที่ผมอาจเนี่ยไม่ใช่คนเก่งคนดี แต่ค้นหามานาน และมั่นใจนะครับว่าเนื้อหาในวิดีโอหมายเลขต่างๆเนี่ยสามารถนำมาเติมเต็มได้ แล้วเมื่อไหร่ล่ะนะครับเนี่ยผมถามตัวเองว่าเมื่อไหร่ล่ะ ที่ผมจะทำนะครับ แต่ในความเป็นจริงเลยครับ ตอนนี้ผมเต็มใจยินดีและพอใจกับกิจกรรมตัวเลือกตรงหน้าของตนเองทำให้เคยทำให้คุ้น เราก็จะ คือมันเหมือนกับการตรวจสอบตนเอง ได้อยู่ตลอดนะครับอย่างมีใครสอนเรื่องสติสมาธิวันนี้มาทำบุญเนี่ยนะครับ สติสมาธิปัญญานะครับพระท่านเดินผ่านพระท่านก็ คุยกับลูกผมนะครับก็ดีใจมันคือกิจกรรมที่ทำให้ใจเราเนี่ยคลุกคลี อยู่กับสิ่งดีๆของชีวิตแปลว่าอะไรครับชีวิตเราเองเนี่ย เราจะบังคับวิถี กิจกรรมการงานสร้างคน เราจะไปยิ่งเล่นยิ่งเก่ง เพิ่มชั่วโมงบินให้กับอะไรก็ได้ แต่สิ่งนั้นขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับว่า วันนี้เนี่ยเราเป็นแบบนี้แหละ แต่วันข้างหน้าเราสามารถกลายเป็นได้ มีคนครับ ที่ มีความอยากความต้องการผมเองพวกเราทุกคนต่างมีความอยากความต้องการแต่บางครั้ง เราให้ความโลภทำงาน แต่การที่เรา ใช้กายใจของเราเนี่ย ไปทำงานผ่านกิจกรรมที่มีคุณภาพให้เคยและคุ้นให้มีการเรียนรู้ยกระดับพัฒนาอย่างต่อเนื่องเราไม่ต้องไปแย่งชิงกันเราไม่ต้องไปฟาดฟันไปคดโกงกันอีกดีไหมครับ ผมถึงกราบขอร้องว่า อยากให้ฟังให้จบและขออ้างอิงว่าเนื้อหาในวิดีโอหมายเลขต่างๆผมไม่ได้เก่งนะพูดไม่เก่งนะครับไม่ใช่นักพูดแล้วก็ไม่ใช่นักทำวิดีโอด้วยแต่ทั้งหมดเนี่ย ได้ถูกบันทึกเดี๋ยวสมุดอยู่ไหนนะครับ สมุดอยู่นี่นะครับ ไว้ในสมุดแล้วแล้วก็ไว้ในเนื้อหาในวิดีโอหมายเลขต่างๆแล้วนะครับไปฟังวิดีโอผมไม่เข้าใจหรอกแต่ถ้าหยิบกระดาษปากกาขึ้นมา แล้วมาจดมาลองทำจริงๆมันง่ายเพราะอะไรครับ กิจกรรม ถ้าไปทำแล้วเราอ่านหนังสือเล่มนึงนะ อ่านหนังสือก็เป็นกิจกรรมนะ แต่ท่าน จัดการเรียนรู้รูปแบบใหม่ ที่ให้ไปลงมือทำจริงๆผ่านกิจกรรมจริงๆเนี่ยโอ้โห มันคือชั่วโมงบินนะครับเราไม่ต้องท่องจำมาก แต่มันจะอยู่ในสิ่งที่เราทำ ผมฝันจริงๆนะครับถึงกิจกรรมที่เราจะมาทำร่วมกันเช่นเราจะมาศึกษาพัฒนาเรื่องโซลาร์เซลล์ร่วมกันนำไปสู่การเป็น smart home smart farm แล้วแนวคิดนี้กระจายไปทั่วประเทศไทย เราจะมีคนไทยที่อยู่ใน smart farm แล้วจะมีอาหารมีการท่องเที่ยวจะมีกิจกรรมที่ดีในนั้น นำไปสู่การพัฒนาเครื่องมือและผลิตภัณฑ์ ที่กลายเป็นทีเด็ด กลายเป็นจุดแข็งจุดขาย ของคนไทยอยากให้เติมการที่เราจริงใจต่อการรักรู้สึกดีมีใจรัก ทำดีต่อกัน เข้าไปในกิจกรรมต่างๆที่เราจะเคยและคุ้น และยกระดับพัฒนายิ่งขึ้น อยากเจอใครสักคนจริงนะครับที่จะไม่ว่าผมบ้าเนาะแล้วก็เดินเข้ามา ดามมาเรามากำหนดกิจกรรมที่เราจะทำร่วมกัน เพื่อให้ตัวเราทั้งคู่ทั้งกลุ่มเนี่ยดีขึ้น เพื่อให้หน่วยงานสังคมของเราดีขึ้นมันจะมีอะไรบ้าง จริงๆแล้วเนื้อหาผมได้กล่าวไว้หมดแล้วแต่ตอนนี้รู้ชัดเจนเลยว่า เข้าจุดคือเข้าจุดนะครับ เข้าจุดคือทำเลย แต่ถ้ายังงงๆจะว่าผมบ้าทำวิดีโออะไรไม่รู้เรื่อง ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ มันก็จะไม่มีประโยชน์แหละ เพราะมันไม่ใช่คำแช่งหรือมันไม่ใช่คำอะไรหรอก คือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็คือเราเข้าจุดทำเลย มันก็ได้ มันเหมือนกับคนที่ ไปเล่นเกมไปดูละครบ่อยๆ จนชีวิตมีปัญหาแหละนะครับก็อันนี้ก็ เล่นเกมได้ ดูละครได้ผมก็เล่นเกม ผมก็ดูหนังดูละครแต่ การที่เราแทรก กิจกรรมที่มีคุณภาพให้เคยคุ้น มีการเรียนรู้และยกระดับพัฒนายิ่งขึ้น สิ่งนี้ที่แทรกเข้ามาในชีวิต ทำจนมันติดเครื่องจนมันไหลลื่นนะครับ จนมันเป็นแบบ มันอยู่ในสมองมันอยู่ในระบบประสาทของเราอะนะครับ ก็ สบายใจนะครับว่า คือก็มีแหละว่า มีคนว่าบ้าจริงอะแหละ แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าจุดศูนย์รวมของมัน คือบางครั้งเนี่ย ผมไปกล่าวในรายละเอียดมากจนเกินไป แต่ มันเหมือนกับทฤษฎีเนาะ แต่ตรงนี้เนี่ย มันคือสิ่งที่เรามาทำเลย คือจะมาว่าผมไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ทำไม่ได้ออกกำลังกายจริง ๆ กิจกรรมการออกกำลังกายไม่ได้จัดแบบมีคุณภาพจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้นะ แต่แค่กิจกรรมการท่องเที่ยวที่จัดอย่างมีคุณภาพ โอ้โห ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย มันยอดเยี่ยมจริง ๆ นะครับ นั่นแหละครับ เรามาเป็นนักกิจกรรมร่วมกัน ลองดูครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ